สวัสดีครับนี่พวกผมวิชัย ptt ครับวันนี้มาอยู่กับเพลาสาลี่6ล้อนะครับ6ล้อ110นะครับตัวนี้เป็นเหล็กรางน้ำ5นิ้วเสริมด้วย3นะครับ คันนี้ในราคาที่ 68,000 บาทนะครับได้ประมาณนี้ ตามลูกค้าสั่งนะครับคันนี้ไม่เอาฝาท้ายเพราะจะไปลากอ้อยนะครับแต่ขอเต็มข้างหน้านะครับคันนี้สูง กว้างที่2เมตร ยาวที่4เมตรคอกสูงที่1.20 เมตรนะครับคันนี้อยู่ 68,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับที่วิชัยนะครับ083 338 3507นะครับ083 338 3507นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้ได้เป็นกระทะใหม่นะครับยาง825กระทะใหม่ขอบ16ข้างล่างเป็นเหล็กรางน้ำ5นิ้วเสริมด้วย3นะครับเป็นเหล็กรางทั้งหมดนะครับข้างล่างนะครับ แผ่นพื้นก็หนาที่ 2.3 มิลนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับท่านใดสนใจก็สั่งจองได้นะครับ ตอนนี้ก็ ทำเรื่อยๆครับ ทำเรื่อยๆ ท่านใดที่อยากจะได้ด่วนๆก็มีนะครับมีให้เหมือนกัน นะครับ นี่ก็เป็นเหล็กรางน้ำนะครับ ของเราจะเป็นเหล็กรางน้ำคือตัวบนนี้ก็รางน้ำนะครับเพื่อป้องกันการ มือของรถคีบนะครับ เวลาคีบอ้อยขึ้นเนี่ยบางทีมันมีดาดมีโดนบ้างนะครับถ้าเป็นเหล็กกล่องมันจะยุบนะครับตัวนี้เราให้เป็นเหล็กรางน้ำเลยนะครับ แข็งๆนะครับ แล้วก็รางน้ำชุดนี้ก็จะอยู่ เสาประมาณนี้ครับ ข้างล่างทำแบบนี้เลยนะครับ เหล็กรางน้ำ5นิ้วนะครับเสริมด้วย3นะครับ ยางเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับยางเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็ได้กระทะใหม่นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับที่วิชัยครับ083 338 3507 083 338 3507นะครับ ก็สินค้าอยู่ หนองบัวลำพูนะครับแต่คันนี้อยู่ภูกระดึงนะครับออกจากภูกระดึงนะครับ ท่านใดที่อยู่ในเขตใกล้เคียงก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ สีสามารถเลือกได้เอาสีสีพอนะครับสีเอาแค่ สีที่เป็นสีรถไถพอนะครับสีอื่นๆผมไม่ได้สต็อกสีนะครับ จะไม่ทำให้ครับก็จะมีเลือกได้อยู่สีสีนะครับสีส้มสีเขียวจอห์นเดียสีน้ำเงินสีฟ้าฟอร์ดนะครับแล้วก็สีแดงยันมานะครับ แต่ที่เป็นนิยมก็คือสีนี้นะครับเพราะว่ารถส้มรถคูโบต้าเนี่ย ค่อนข้างเยอะครับ นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเหยียบขึ้นได้นะ ตัวนี้แข็งพิเศษเพราะว่าเป็นเหล็กรางน้ำนะครับ เนี่ยฮะเหล็กรางน้ำเหล็กราง2เหล็กรางน้ำ2นิ้วนะครับ สามารถเหยียบขึ้นได้ครับ ถ้าไม่ใส่ไฟท้ายก็เอาไว้เหยียบขึ้นนะครับ เวลาไปขึ้นอ้อยนะครับผม ก็สำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับคันนี้จะไปส่งที่ อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ เป็น FC ใกล้เคียงกันนี่ครับบ้านใกล้เรือนเคียงมาสั่งใกล้ๆครับ ขอบคุณที่สั่งนะครับ ส่วนมากใกล้ๆกันก็จะไม่สั่งครับไปสั่งไกลๆนะครับ <laughs> ไม่รู้เป็นไรนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยว อาจจะไปได้รีวิวที่บ้านลูกค้านะครับ เพราะว่าไปส่งกลางวันวันนี้นะครับ ส่งสิ้นปีครับวันนี้วันที่ 31 ธันวาคม 2564 ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็น 65 แล้วนะครับ โอเคครับไปเจอกันบ้านลูกค้าครับสวัสดีครับ ครับก็มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยครับผม เห็นรถเราเป็นไงแน่เนาะครับ
เออคักอยู่ เออฮึกใจฮึกใจ
ถือใจอยู่ดอกนะ ครับผม อันนี้เขาอยู่บ้านไหนครับ
บ้านเมตตาครับ
บ้านเมตตาตำบล
ตำบลผาน้อย อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
จังหวัดเลยเนาะครับไกลบ่ไกลบ่ไกล50 โล นะครับจังไดก็ขอขอบคุณลูกค้าหลายๆครับ ลองขี่เบิ่งให้เบิ่งนะ มัน balance วะ <laughs> ใช่ครับ MU 4902 ครับ รถใหม่ครับ เสียงนิ่มมาก โอ้ สวยงามครับ ครับก็เมื่อกี้ทดลองแล้ว อันนี้จอดนะครับ ก็ มาชมความ balance นะครับ ตัวนี้ยาว 4 เมตรนะ ตัวนี้ใส่กับตัว MU 4902 แล้วก็ ยาว 4 เมตร กว้างที่ 2 เมตร เหล็กรางน้ำ 5 นิ้ว เสริมด้วย 3 นะครับ คอกสูงที่เมตร 20 นะครับ อันนี้ 68,000 นะครับ ยาง 825 ขอบ 16 กระทะใหม่นะครับ ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ อันนี้อยู่ที่บ้านเมตตา ตำบล อะไรนะ เขาอะไรน้อยน้อย <laughs> ผมก็ลืมนะ แต่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ ก็สีเดียวกับตัวรถนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาครับ 0833383507 0833383507 ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ